ใส่ อุ้ย หักเลยวะ มันต่ำอยู่หม้องใดวะหม้องนั้นบ่แม็ก ฮะ
ตั้งใบมีด ใบมีดรู้แล้วมันกระแทก ปังเลย
ว่าน็อตหลุดนี่มีส่วนแม่ ด้วยถ้าได้ตำปังปานนั้นมันต้องหาเห็นแหม มันเป็นของน้อยเด้อ
มันมันต่ำใหม่หรือต่ำหยังแม็ก มันมันต่ำหม้องนั้นบ่
ว่าเบี้ยว
โอ้ยหักเลยวะหัวจรวด
ตัวใหม่ตัวเก่า
ตัวไม่นะ ไม่งอนหน่อย
เพิ่งซื้อเพิ่งใส่ไปใหม่ๆนี่ไหม ตัวแพงสำเร็จตัวนี้
จักบาทครับเนี่ย
ร้อยแปดร้อยแปดสิบบาทตัวนี้
อันเนี้ย
อ่า ร้อยแปดสิบมื้ออื่นมีตัวละร้อย ว่าเอาหมูของดีๆมาใส่
ร้านที่หักมันไปไส มันหลุดไส อยู่ในน้ำ
เหรอ
หัวจรวดหัก บ่แม่นเราเอาออกบ่หมด หม้อง
อืม
ฮะ
บ่เห็นเลยอยู่
ใบใบมีดเป็นหยังบ่ล่ะ
หาย
ต่อดีกว่า
ฮะ
เป็นอย่าง
หายไปมีหาย
ว่าต่อบ่แม่น บ่รู้คือกันว่ะ
ไม่มีจะหายอันนึง
ใบมีดหายอีก
มีบ่บัด
โอ้ยมันต้องเป็นตอไอ้นี่อะไรเนี่ยเห็นบ่เนี่ย ตัวนี้ก็ยังมีผลไปนำกันเลย เอาไปค้อนบ่ตอกับค้อนใหม่
แต่น้ำขางกันแท้จังซี่แหม ช่วงจังหวะเงยขึ้นกันแท้น่ะแหม
ยังแม็ก
ฮะ มันไปดังตึงอยู่หั่นแหม
เอาหม้องนั้นบ่ครับ
เออนั่นน่ะมันไปดังตึงนี่เห็นได้ยินอยู่
มันเลยกระแทกหัก มันมักหักทางข้าง
เอา น่าจะถือค้อนไม้เอาออกบ่หมดแล้ววะนาเล็กเนาะ
แม่น แต่ว่าเราคือหามันบ่เห็นน่ะ
น่าจะเหยียบลงไปหรือเปล่า
วางมือวางมือ
เอา
ถ้าว่าหัวจรวดหักไม่หยังน็อตจังหลุดหายหมด
น็อตหลุดหายเลยบ่
เออ คันว่าตำตัว
โอ้มันสิยังกับแผงอยู่เนาะ
บ่ย่านมันแบบว่า น็อตมันหลวมบ่จังซี่แหม
เออ บ่ล้มดอก
มันอาจจะตำ ไอ้หากไม้เฮาหรอวะ แต่มันแล้วมันก็เหยียบลงไปใต้ดิน
หรือว่าตัวนี้ มันว่าตัวนี้
ถ้าอยู่มีน็อตสำรองหลายอยู่
ซื้อมาไว้อะเนาะ แนวมันเปลี่ยนดูๆซื้อมาไว้ ดีนะครับมันเป็นหม่องมีน็อตนี่ครับเป็นจั่งซี้นี่คือ คือจบข่าวเลยแล่นเข้าบ้าน
ต่อมุด
ถ้าเป็นหมด
อ๋ออันนี้เป็นมุดบ่อ๋อบ่มีน็อต
เป็นหมด ถ้าเป็นหมุดนี่คือ
อ๋ออันนี้ก็เป็นมุด
ต้องแล่นเข้าบ้านอย่างเดียว
อืม
มีน็อตก็พอได้ใช้ได้ บ่ต้องใส่แหวนดอก
เคยมันสิอยู่บ่
ไว้ตัวใด
มันใหญ่เลย
มันมีหมวกของมันอยู่นะ ได้ลองไปเบิ่งลองไปบ่ต้องใส่แหวนเบิ่ง แหวนนี่มาใส่ทีหลังดอก
เอาไปส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง
ที่เราบ่ได้ใส่จักเที่ยดอก